สบายดีพี่น้องตอนนี้ก็ได้ไลายเติบเดยพี่น้องตั้งเสาปูปูตรงแล้วก็ปูแป้งกันได้คืนหนึ่งพี่น้องเพราะว่าแป้นเพราได้สั่งมาอีกออนนเด้พี่น้องอันนี้ก็เอื้อนตรงอันเดียพี่น้องตรงทั้งทึงก็เขาเอาื้อนคอสองได้พี่น้องหรือไม่ค้างก็หกเสาพี่น้อง หกเจ็ดแปดเสาพี่น้องทำงานนอกมาสอยพี่น้องนอ่เป็นอส่องแต่ละซองเลยพี่น้องนี่แต่คาก่องเต็มไปเลยเป็นสังกะีพี่น้อง ถาวันถาวันก็ซื้อมาเป็นเตียวร้อยแล้วซังกะซีพักกะตา่านี่ก็เอินพักกะต่าไม่ไม่เฮียเดี๋ยพี่น้องคนละเอิญไม่เฮียเฮียไม่พงังอันนีมีขายอยู่ตามห้างเดี๋ยพี่น้องคาดว่ารุ่นตัวนั้นไปตองกุ้งสิบุมีแล้วพี่น้องเลยลุ่นเป็นไส้ปัจจุบันสิบุมีขายแถวงทองตลาดเดี๋ยพี่น้องตัวนั้นอันนี้ก็ไม่หาคูณสาม ไม่สามหาคนเอื่นคนเาอื่นนพี่น้องเป็นยังจะเอื่นไม่สามหาเพราะว่าแข้งนี่สามเส้นนะพี่น้องควบขวางหน่อยหาเส้นเอื่นไม่สามหาพี่น้องเอืนไม่สี่แปดพี่น้องก็คือกันอะไรคือการอธิบายแหละทางนี้สี่เส้นทางนี่แปดเส้นเอืนไม่สี่แปดไม่สี่แปดจำนวนสี่สิบโตเด้อพี่น้อง เอารถพอไปแก่เรื่องไปนี่ตอไป18เยเรตอนแดดเนาะต่อผู้บ่าวห้องวายานดำเลยพี่น้อง18เนี่ยเสื้อแขนสันเป็นคนดำอยู่แล้วนั่น้าเรา่ยามไมเสียดต่อเรื่อมเลยบัดสนาไปม่นจวนะต่อเรื่ม็่อหรอนะเฮ้ยนีกัทีมงานนมาซอยนพี่น้อง นั่นท็อถิ่นฟาร์นเลยพี่น้องบ่าวไล่เนก็มีซอกตอนนี้เขาก็ฝากเพียงเลยพี่น้องที่งานกับพกินข้ากินน้ำมีวิชาการพี่น้องเาให้นุ่คนตอบไปน่แมนนะรัที่ชาว วันเท้ากับมุ้งพี่น้องเลยก็น้าก็ขึ้นมุ้งกับกับลายพี่น้องเลยทีมงานท็อปทีมสวรรค์ที่มาจากุกจัดวงดนตรีในงานก็น้าพี่น้องต่วง,งานแต่งหรอได้แล้ว พี่น้องเป็นการกินข้าวเนาะเป็นการเตรียมข้าวมาแต่เพื่อนพวกนั้นแหละเป็นการเตรียมข้าวมาแต่เพื่อนมาให้ทีมงานดี่น้องกินแล้วกันกวบควบจักรลองไม่เขาก็สุโขลีเอาทางนี้เอาใส่ทางไงเด้เดี๋ยวเดี๋ยวใส่อกับอสบะคัปปี้าไปปี้ได้อยู่เออทานี่ทำนี่ เออทำนี 1> <No 1 er s> <S ่และเออเอ่อ้วางอันนี like ้เขาเอืนข่าวเลยพี่น้องอันนี้ข้อสองอันนี้เป็นซีนิว่าตนงานเดือนเดืนะี๋ยวขกินไปแล้วซื้อไมนี้ซ้น่กองมัดสมัดอมมนดื้อนะคณะนไปแล้วพี่น้อยเราดีิแมง แจ้งกับส and ีดังๆีลกขก็โทดทอไปพี่น้องไม่สีแปดนักก็สีต่อเป็นเรื่อๆเลยาไม่อถึงเขาก็ต่อต่อสองส่วนี้เอาไหม่าับเนี่ยรล่มูกเาเป็นเป็นคนต่อเป็น้เล เมันเพียงส่วนหนึ่งเพียงแล้วโอ้เราก็ขนาดตอกตะปูพี่น้องเลยเขาขนาดนี้เปพียงแตตอกสำเร็จได้คือว่าเพียงเติบแล้วเนาะพี่นอ้อง ลิกมาเด็กพี่น้องครับองเผื่อความพร้อมประกันพี่น้องพร้อเขากนเดียวันเงิ่มเพียรไทยลงคนที่ง่ายเลยทํางา ตอนนี้ก็ตอกเรียบร้อยแล้วพี่น้องไี่จะเอาขึ้นลเลยบัณตอนนี้ทางฝั่งก็ <c oughs> มุ่งแล้วเด้อพี่น้องทางด้านนะ่ะตัวน,นี้ก็สีเหลืองออกไปก็จะมีสีไรตัดทิ้งพี่น้องตัดออกไปมันเหลือออกมาลนะเหลือพี่น้องก็น่าขึ้นตอกทีนก็เรียบร้อยแล้ว ครับไอ้ออนหลายคนนักเนยแหนเ่ยนี่เดียวตอกกกะกละต่อเขาขึ้นดุ๊กไย้กันลูกไม่ดก่าเออนักบัดไม่นักไม่เอาได้นี่มึงอะไรพี่น้องดานหนึ่งเลดานทานนี้เขาจะต่อสองสัวเอาพี่น้ะขัดสัวเดียวมันกะ บ่ถึงพังกระสีมันบ่มีแผ่นยาวมันใ่ไหมแต่ว่าส่กเป็นกระสีแบบนี้ชัดดูซิ่งเพิ่นสิได้ตัดแล้วก็เหยียบให้เฮาเอาสักกระสีแบบนี้ทำให้รูปมาแบบนี้พี่น้องอันนี้ค่อยเอิ้นลอนเล็กเด้อพี่น้องลอนน้อยยาวก็12ฟุตพี่น้องสลยซักกระสีเปมีสุดยาวมีแต่12ฟุตอยู่ในห้างี่น้องเอ้ยพอนนี้มันจะยิ่ไก่เลยว่าพอวางตกแต่งปีกกัน ตอนนี้ก็เอาสังกะสีขึ้นแล้วพี่นอะแต่ละคนก็ทกัวสร้างภาพเยนาวิศวการประสบการณ์เนาะประสบการณ์ามากประสบการณ์เนาะแค่อ เบื้องหน่คืได้สำเนียพี่น้องสจนมุ่งออกไปเป็นมือเป็นมือมือนี้ให้มุ่งแล้วนะพี่นอะมุ่งแล้วก็แป้นกับบวพเอก็เลยพิสื้อใหม่แต่มุ่งมือเี้แล้วพี่น้อง มื่ออื่นนี่มีสิทผู้แฝงที่ยังบอทันแล้วเด็กพี่น้องผู้แฝงก็ได้เแค่ซึ่งหนึ่งเกือบฮอดเกินมันวันนี้บอกพอแล้วก็เดโมงก่อนมีแต่มื่ออื่นพวกอะไพี่น้องสิทธิได้แอมแคมพากกระตัดานอ่ะพี่น้องก้อนไหนก็ทวันก็มาเลยพี่น้องนี่ก็ซื้อไมซีแปดมาเด้อพี่น้องเด้อซื้อไมซีแปดที่ยังบ่พอเลยมาไมซีแปดกับไม้ีแปด แล้วก็ไม่เซ็นเซอะล้กวก็ไม่หาสามพี่น้องเลาให้หนึ่งนะเลี้พี่น,อน้อ,อ,นองบอกบอกอยุติว่ะกับร,รวมเบิร์ดไปซื้อใหม่กับประมาณแปดแสนผัวฟ้อนแปดแสนเลยพี่น้อง<ม>เอ้าคลิปนี้ก็น่ากะ่ะ ะขึ้นไปตอกนังคาพี่น้องใส่ ó, น้องๆกอนพอตอกเกา,า <lawsuit. S 1> แล้วอนน้าเป็ดเพิ่งกโอ้รหงเดอน้องเด้ลตบลดตบลตลเป็นยันตบด ใหม่ร้พี่้องเข่าเข่เ่กับมาซอยมือเดียวนี่เพ่อนเามาเป็นพิศการในปาขุดคุมแลวก็ังพี่้องเกอะไรมาเอาได้คือนได้คืนได้คนะขาไว้ง่เลยมีเรื่ะปู่ายนขอนาเอาพวกงยอมาได้นตปูเด้อ คลิปนี <haul ing 26> ้ก็น่าก็ลาพีลาเนาะไว้ก่อนเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องกานาตาอ้นไอเดี๋ยวพี่หน้องเมื่อนอ้กอะเหม่ยไรพี่หน่องไหมสมควรลาพีไปนอนไปก่อนไปบ่อน